กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้องพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเฮากำลังสีเมื่อพี่น้อง กำลังสีเมื่อบัดมาเห็นเฮ็ดพี่น้อง อดถ่ายบ่ได้เนาะก็ต้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกนะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ นี่สถานที่บ่อนเฮาสิเอาพี่น้อง นำกัน เบิ่งดู เขาเจ้านอนเผากาอยู่ในนี่เขาเจ้าฮักกะเมื่อ นะรถไทยเขาเจ้ารถอีแต๊กเขาเจ้านี่จอดอยู่ในนี่ อันนี้ตะกะของเขาเจ้าพี่น้องนี่ อืมความเป็น อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านบ้านป่าพี่น้องลงไปนี่ แต่ว่าตอนนี้กำลังสิเมื่อกับน้องตาลก็เอาอยู่แถวเป็นแปลนนั่นหน่อยหนึ่งเนาะ
นี่เอื้อ
น้องตาลก็มาเปิดป่ะนี่จะมาเห็นเต็มอาญะอยู่พี่น้อง น้องตาล ไป
สบายดีป้าลุง
ว้าโถ
นี่แต่เฮ็ดของเรื่องด้วยนี่
มากับ น้องตาลก็เลยมานว่าจันว้าวเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย
กูได้ มันกำลังพ่นขึ้น
เฮ็ดน่ะโอ้ยกำลังแตกกำลังแตก
มันคือเปื่อยวะ
เอาฝนตกใส่
มันต้องทำเนาะ
โอ้น้องตาลปืดออกปืดออกให้ปลาลุงเบิ่งคักๆป้าโต
พูดเอา
ท่านผู้ชม
เต็มเลยโอ้
เต็มอัญะเลยท่านผู้ชม อืมพี่ แม่นเบิดเลยนี่ แม่นเบิดเลยนี่ นี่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 
อืม
แม่นเบิดเลยท่าแม่นเบิดเลยพี่น้อง จิ้มจิ้มอยู่พี่น้องเลย
พัน
พันไม้ออกอีก <laughs> ว้าโถขางนี่พี่น้อง โอ้โถ อยู่ข้างยางอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ด เห็ดอยู่ประเทศลาวตอนนี้ละดูเห็ดออกพี่น้อง เห็ด ระบาดพี่น้องเอ้ยเห็ดระบาดทั่วทิพย์ทั่วแดน
หมดครบหมดครบ
เห็ดลายเกินพี่น้องเอ้ย ลายอลีอลอลายเกินขาดพี่น้อง เห็ดปวกลายเกินขาดพี่น้องเอ้ย โลเห็ดปัดบ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่เลยหัวจิ้มจิ้มอยู่พวก พี่น้องหัวจิ้มจิ้มแม่นเบิด ตอนนี้น้องต้านกำลังเขี่ยหาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้มากับน้องต้านก็เลยมาหน่อยจักหน่อยพี่น้อง
นี่วันนี้
แม่นเบิดบ่หำ ว้าวสำสิงัดมาจับกล้องให้เอื้อยบัดนี้ สำสิงัดเลยจ้าพี่น้อง กระตาเฮาก็สวดโจโก้บัดนี้จะได้ใส่กรุ๊ปพี่น้องเอ้ยนี่ จะได้ใส่กรุ๊ปห้องหัวนี่ <laughs> ลองนี้ไปตองใส่ปะ นี่ไปตองกรุงใส่เนาะ เห็ดลาย ว้ายพี่น้องเฮาก็สิมางัดเลยจ้า อือเฮ็ดนะพี่น้อง ว้าว นี่จะได้กับเขามาเบิ่งมาส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดออกพี่น้องเอ้ย พูดพูว่าเฮ็ดระบาด ป่าแตกป่าแตนป่าน่ะเฮ็ดยังบ่อึดบ่อยากพี่น้อง นี่แนวที่ใส่เฮาก็ได้ ใส่กระโจกเลยป้าคนหลังมาแต่หาเฮ็ดเฮ้ย เต็มที่ถูกทั้งพวก
เนาะ
เออ เขาเจ้าจะได้สำเฮาหรือบ่ว้าวอีกแล้วย่องเจ้าของอีกแล้วพี่น้อง
อย่าไปลงได้เดี๋ยวเขาจะแบกกระสอบใส่ท้องเฮ็ดอะไร
<laughs> เธอเขาเจ้าแบกกระสอบมาติบ่ ใครมันเฮาบ่เห็นเฮ็ดทางเมืองก็สิ เรียเจอกันกับเขาเลยเนาะ
อืม
นี่
มันยังดอกน้อยไป
แต่ก่อนน่ะได้ยินแต่สาเขาเจ้าพี่น้อง สาเขาเจ้าน่ะป้าได้เต็มบุงเต็มตาว่าซั่นจนเรือกระตาว่าซั่น แต่เฮาก็ได้เต็มกระตาคือกันเด้อ เห็นว่ากระตาก็บ่ได้น้อยปานใดเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องกรุงจากชั้นอยู่นะ
<laughs> ไปตรงกรุงสั่นเดียว
อย่านะ
สั่นเดียวอย่าปากอย่าปากสั่นเดียวแหละ อืมนี่ ท่านผู้ชม มีแต่ดอกจุ่มๆเลย อืมงัดเป็นงัดเลยพี่น้องเลย ถ่ายแจ๋งๆเลย งัดเป็นงัดเลยพี่น้องนี่
คิวบุย
ว้ายจะบุจะบิเนี่ย
อุ้ย
ไปหาบ่ายจะดอกเอามือหักขาด <laughs>
คอหัก
เจ้าหน่อยก็หายกันพี่น้องเลยบ่มีลาย มาเฮ็ดเฮ็ดแตกพวกนี้ หายกันแล้วก็สร้างดอกเฮ็ดทางก็ได้ลาย พี่น้องอุ้ย งามขนาดเลยจ้า เห็ดปวกบ้านป่านะจ้าพี่น้องระเบิดระเบิดทางใดก็มีเบิดแล้วเนาะ บ่อึดบ่อยากลงเพชรลงลายจน
แม่นเลื่อนเฟซไป
เลื่อนเพชรไปเจอแต่เห็ดมันบ่
ปัว แม่น
<laughs>
พอเฮ็ดกันเพื่อนใกล้ๆบ้านเฮานี่
พู งาดเป็นงาดพี่น้องพอ
อ่า
อ้าวท่านผู้ชม นี่ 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 ป้าโต อยากจะลองดังๆแต่กลัวมือที่สามมามันหยาดก่อน
คอหัก
<laughs> คอหักว้ายหมอเคีย หมอเคียสันนี่ งามขนาดเลย โอ้ย พี่น้อง
อืม
งามงาม
นี่ดอกหนึ่ง อย่ามันเลยมือมาเลย
โอ้ย
นี่ขาดมันไม่ได้คุ้มได้เห็ด
น้องตาดมาตั้ง
นี่นี่ จูมงามกระดอกอ๋อดำจุคู
อุ้ย คืองามได้นี่นะอุ้ย
พุ่นอ่ะผม
ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งกะคักครับ
อืม
อ้ายงามอะไร พี่น้อง
โอ้ย
อุ้ยงัดก่อนพี่น้องเอ้ย
มันคือออกในนี่วะ
มันเกาะในนี่ครับ นี่ นี่เกาะในนี่
อ๋อเจ้า
เอากะคักเอากะคัก อืมพี่น้องว้าว
ไงเงือ
<laughs> ง่ายเงือบ
อืม
ง่ายเงือบเลยจ้ะพี่น้องอืมตีนบักใหญ่
โอ้อยู่ข้างนะก็มี
ข้างนั้นก็มี
อยู่กลางหัวโพนเลย
นี่ อุ้ยขนาดเป็นแปลนได้นี่นะ
แม่นี่ก็หมูใหญ่เติบด้วยหน่อยนิ่มๆทำมันบ้านก็ไม่หลายเติบ
เอ้ย ถ้ามันบานเนี่ยยัน ระเบิดระเบ้อกว่านี้พี่น้อง
จุ่มเดียว
จุ่มเดียวพี่น้อง แกดินออกหน่อยๆแล้วเพราะว่าเขาจะมันแห้งพี่น้อง
นี่
ดินกระติดหน่อยๆหนึ่งเดียวพี่น้องมีแต่คาเฮ็ดเนี่ย
ขายเห็ดมักใหญ่
มีแต่คาปักใหญ่ปักใหญ่ อืม
ก็แม่น เออน้ำ
ตรงนี้
อุ้ย
อุ้ย ดอกมันง่ายตรงนี้ก็ได้อุ้ย อุ้ย
อยู่แถวหัวหยาก็มี
เอออีกแล้วเอาตรงนี้ก่อน อืมท่านผู้ชม เป็นไงเป็นไง มางัดน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
ตะกี้ว่าชิมือ
เออ แรกๆว่าสิเมื่อเลย
วิธีหยางมาประเทศโซซัมโด
เห็นสองสามดอกเขาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งห้องว่าเห็นสี่ดอกเนาะแรกๆเนาะ
อืม
เขาก็โอ้ยสิเมื่อแล้วว่ะ วันนี้โอ้ยเห็นลายอดใจบ่ไหว เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยดีใจแฮง อืม ไอ้ป้าขาบางใหญ่บางใหญ่ฮะ
เด็กขายใหญ่
ให้เพิ่นเบิ่งคักๆยับกล้องออกอีก
อืม
อืมพี่น้อง มีแต่ขาปักใหญ่เลย
อืม
นี่ได้ของใส่เขาก็ได้
ไม่ต้อง
หิวก็เลยได้ป่านี่นะ
นี่ดีนี่ดี เขาเลิกอีก มันสีท้าหัก
อืม
ก็ว่าอยู่กลางก็มีเลย
อยู่กลางใส่ อุ้ย อยู่กลางหัวหญ้าก็มี สองดอกน้องท่าน
อืม เปิดไม่รู้เสียลายกว่านี่
เออเดี๋ยวเราจะเปิดเบิ่งค่ะ เผื่อมืออื่นมาบ่มีคนเห็นกับบ้านบ่ได้
อืม
งัดเอาก่อน
เกิดอยู่กอไผ่เนี่ย
สำเฮาเห็นก่อนเนาะ <laughs> ว่าบ่อยากสิเว้าขาตัวนี้นะ
ใหญ่อื้อ
สิไปแทะยังโปมือ
<laughs> ใหญ่กว่าบ่มือ
ใหญ่กว่าโปมืออีกสิไปแทะยังโปมือวะ อุ้ยเกือบ มือมันลั่นน่ะ
เอาขึ้นมาบนซองเลยขึ้นมาหอหยา
จะเป็นคัก
คือสิเบิดแล้วเนาะบัดนี้
โอ้ย ตัวนี้น้อยพี่น้องเลย
คือสิเบิดแล้วบัดนี้
ถ้าที่แท้นะแถวนี้นะแบบ ยังก็ ไผ่ใหม่เนาะ
แม่น อันนี้กำลังเปิดหาอยู่
เดี๋ยวท้าบางคนพี่น้องเอ้ยยังขาวๆหน่อยวะ
แม่นบ่
เอาดูก่อน ว่าอะไรขาวๆ โอ้ยเฮ็ดละโงกไปทางนี้
อืม เฮ็ดพอแก่ คือสิบ่มีดอกมันบ่แม่นเฮาโพนน่ะ
ปกติมันจะออกไกลๆกันอยู่ไหน
อืม ที่แรกก็เห็นเป็นแปลนนะนี่ สองสามดอก
พี่น้อง เวลาเติบเด้อจ้าเด้อเมื่อกี้นี่
โอ้
ถุงบักใหญ่เติบได้นี่
แม่นพอ
นี่แต่ดอกจุ่มๆเลยสับพี่น้อง นี่นี่เขาใส่เบิ่งคักๆว้าวเฮ็ด แล้วกระตากระเต็ม
แถวข้างไหนาพุ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยในข้างไข่หน้าพี่น้องเอ้ย สิเลาะลงไปเบิ่งแท่นี้เนาะ พี่น้อง น้องต้านค้อนกับบุ้งกระตาละบ้านนี่ แน่มาดูค่ะ เออเธอสมัครคือแถวบ้านนี่บ่ยกยกขึ้นดู
นี่คือได้นี่บ่
<laughs> อู้อันนี้กันนี่ยิบใส่พี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกจุ่มๆปะ ยิบใส่อย่ามันเหี่ยพี่น้องเอ้ย นักนักเธอวะ แปลว่าบ่ได้ หาบน้ำหาบในคือตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่บากันนัก กระตาปังใหญ่ได้นะพี่น้อง เห็นยังอีเลย
หนัก
นักโพดสิเห็นอะไรบ้านี่
ถือเอา
<laughs> ถ้าเพิ่นบ่ไหวเปลี่ยนกันเฮา เจ็บบ่ามาหลอดบุงหลอดตามา
มันเป็นสองอันมันจากบ่หนัก
อืมแมน
มันขางเดียวมันหนัก
ข้างเดียวมันนักเพิ่นนะ เอาหนุ่มตาลไปนำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเมื่อเจอกันอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยว่ามีใหญ่จื้นเพิ่นสิอยู่บ่ หรือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ย่านเพิ่นไปหาเฮ็ดคือกันเด้พี่น้องเอ้ย ว้านำทางเมื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แบบว่าหน้าแถวนี้ก็เขาเจ้าหว่านพี่น้องเอ้ยเมื่อเขาใช้เบิ่งหน้าลุงนี่แหละ เพิ่นหว่านเอาพี่น้อง แต่ว่าลูกเต้าเพิ่นบ่อยู่ลูกเต้าเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะ ไปหาเงินอยู่เมืองไทย และหน้าเราก็เป็นหน้าดินทรายเนาะพี่น้องเนาะ หน้าดินทรายหน้าดินนั่น ดินแบบแข็งๆอะไรดินทรายอะไรพี่น้อง มันก็เลยหว่านแล้วก็หญ้าบ่ค่อยขึ้นคันเป็นนาน้องนัดนะหน้าดินเหนียวนะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยหญ้าขึ้นเบิด แม่นเบิดเลยหน้าเพิ่นหว่าน มาแล้วจ้า แล้วน่ะแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง อุ้ยพี่น้องเอ้ยมาหอดเฮือนเลยพี่น้อง อันนี้ก็ดอกจูมของเฮาเนาะเนี่ยเฮายิบไปตองใส่ เฮาก็สิเทออกก่อนพี่น้อง
เอาในสูง
จูม
มาเราเรียกได้บ่
อันนี้ทั้งจูมทั้งบานเลยพี่น้องเอ้ย
แต่รู้สึกบอกให้
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เอาเอาในไซส์ที่นั่น ฮะ เอาในไซส์เนาะคือสิจักจานเอาในไซส์
จักจานด้วยยังวะ เป็นแปดโลดแถวหกหกนะบ่มีคนเอาเบิด หกหกนะคนเอา
หน้าเหือไผ
หน้าเหือเขาเอเล่เนี่ยนะหน้าเหือเขาเอเน่นี่นะ
คนหาอยู่วุ่นๆว่าลุงอ้ำมีพ่องกันเลาะมาเช้านี่
หกหกนะคนเอาเบิด
เท่ๆยับไป
แล้วมองได้ลูกเฮ็ดน่ะมองได้มัน
จนว่าป่าปิ้น ป่าน่ะแตกปิ้นถ้าไส้แต่ว่าเขาเอาอยู่บ่อนแป้นๆอันนี้นั่น
แม่ เขาเอาอยู่หมองเป็นๆ
เป็นนะมองได้เป็นน่ะ
แถวหน้าเหือเออเล่แถวหน้า
แถวหน้าเหือเอเล่ให้หน้าโลด แถวให้หน้าแล้วก็ในหัวหน้าบนไอ้เป็ดนั่นไอ้ไอ้ร้อยนอนเผากายในเปแถวเป
ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยก็ไปย่างอยู่บ้านขึ้นไปย่างทางใด
บอดไอ้ร้อยเผากายแต่จิ้มจิ้มนี่นะแรกๆว่าสิบ่ถ่ายคลิปไปเบิ่งแล้วว่าสิมาเลยเพราะว่าอุ้ยดอกงามๆว่าก็เลยถ่ายให้เบิ่ง
คือบ่เอิ้นไอ้ร้อยจะไปย่างกลางคืนจะไปย่างอยู่ซ้ายวะนี่คือบ่ว่าเอาแน่
เมียงหาเมียง
สบายดีพี่
ทั้งลุ่มนะมีแต่ดอก
เมียง
น้อง
จูมนะทั้งลุ่มนะ
เท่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 
อย่าประเทศหมอลาย
เท่ยามเข้าไปนี่
อีร้อยอย่าเหยียบได้ย่ำออกมาเลย
ย้ำออกลูกย้ำออกย้ำออกถอยหลังลูกถอยหลัง ถอยเท่สาสาย้ำออกเนอะย้ำออกลูก
ค่อยๆแม่ค่อยๆ
โอ้ย
อุ้ยกูนายได้เจินกูบ้าเจ้านี่นะโนหาลงบ่ได้เฮ็ด
อยู่ในสายพายสายแดง
บ่ได้เฮ็ดจักดอกเธอหน้าลอยนั่น
โอ้ยตาย
เธอหน้าลอยนั่น
น้ำตาลจังว่า เฮาย่างไปแป๊บเดียวก็เห็นนะเอ้ยว่าซั่นเพิ่นก็ม่วนเพิ่นก็ถ่ายลงสตงลงสลีลี่
บ่ไปอีกบ่นางนัดบ่ไปอีกบ่บ่ไปอีกบ่
เขาเอเล่ก็เอามาพล
เฮ้ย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 
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ตาละตามียังกันนะ มียังกันนะ ต้านเบิ่งให้แน่ต้าน
เฮ้ยเออเลือกรถดอกจุ่มก็ไว้แต่ดอกจุ่มอ่ะเลือก
ดอกบานกับ ดอกบานตัวนั้นมันเข่งเอาไว้แม่ทำนี่นะได้แม่นี่นะ
เอ ออันนี้ก็ได้ว่าอธิบายดีป่ะลุงยัง
อ้ามทำนี่นะ
งาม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 
มันดอกอันนั้นก็ไว้แต่ดอกอันนั้นเด้อ
อืม มันจูมได้นี่ได้
เฮ้ย ดอกทำนี่เอาไว้โลดนี่ได้ได้
เออ
ไว้ต่างหากอันนะ
อืม
ประมาณทำนี่นะ
เลือกออกแม่ไว้ขาย
มันหน่อย
โอ้ยเค้นเสือหนาวออกในท้อน
แม่เอ้ย
อุ้ยจะแก่กับแก่
ตีเฮ็ดแก่ไปแล้ว
เห็นเสือ
น้ำออกลูกน้ำออก บ่ไปอีกบ่เฮ้ย
สิไปทางใดมันคือคำ
อ้าวสิขำทางใดเนาะมันเหมือนพ้นซื่อๆเฮ้ยหน้าโอลานคือบ่ไปแต่หมองเคยเอาแถวหน้าเมืองแถวอันเฮาเถื่อ
คือบ่ไปทางพี่ อืมมองเป็นแฟนแล้วมา
เออ
ดวงดีมอนี่ มันก็บ่แน่
แม่ซุกก็ได้หน่อยหนึ่งได้มองใด
เจอกันบ่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเป็นตัวอยู่
เห็น ปลาเหล็กหากะไปนะแม่ปลาเหล็กก็ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเคยเอาแถวหน้าอัน
หากะไปบางใดนะ
โอ้ยแม่สิไปอีกบ่ จากหนึ่งเขาบ่พันสิหนึ่ง
โอ้ยบ่อึดดอกคนหนึ่งนะแม่ไปโลดมันบ่คำ
เลือกเอาดอกจุ่มเลือกไปไว้ค่ะ
เลือกดอกจูมไปขาย
มาต้องดีขี้ดินขี้ดอนด้วยแม่ มื้ออื่นมันก็ออกคือเก่าไปแล้วมันก็อยู่ที่นั่น
ว้าวเอาเนยเฮ็ดยังอัน
อย่าเหตุแน่นั่นเลย อย่าลุ่มล่ามแม่
อย่าลืมละไม่ใหญ่ว่ะ
ลุ่มล่ามแม่
ไม่ใหญ่คล้ายๆพี่น้องยัง
เฮ้ยสบายดีพี่น้องแล
ลืมไปเฮ็ด้ลายพี่น้องลูกสาวไปเฮ็ดลาย
วโค้งเถื่อแล้ว
โอ้สองเถื่อแล้วว่าเขาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
อือ
งานนั่นเลยกันไว้ดีปะลุง
อุ้ยไปบรรลุเลยเฮ็ดแล้วไปหอบที่ ไปเฮ็ดหน่อยหนึ่งโทรมา ว่า
โอ้ยเฮ็ดน่ะคือบ่อึดบ่อยากคือ แม่คือว่าเบิดว่ะไปหาบ่ได้ก็คือมีเนาะตึกเนาะ
ดวงทิ้งโตบ้านบ่อยากไปมันบ่ไปกับคนอื่นเอานี่ไปเละขึ้นไปกับเต็มตานี่ มองเป็นๆแม่ก็หา
มาแล้ว
แน่ให้ในบ่อนนั้น
เลาะโอ้ย
ทางรถจะเห็นบ่ทางรถแล้วนะเออเนี่ยนะ ทางรถผ่านโลดถ้าเอานะจอนผ่านอยู่
เห็น ขาดไม่ได้แม่ก็ยังกลับไปกลับมาอยู่นะ
เป็น
อัน
หันเช้า
เป็นอะไร
บา
นี่
เขาบ่อยากหลอก
นี้ไอ้ไอ้ติ่งกับมันไอ้แรมกายไปพายมาเอาเฮ็ดนี่สู้บ่เออว่ะ อ้าโถว่าสันแตกแปลนเบิดสัน
แม่ติ่งกับไผ
ไอ้ติ่งใกล้ไอ้แรม กายไปถ้าแม่นเฮาบ่เอานะสิเพิ่นแล้วสิเอาของมันแปลนดิ
มันมันบานบ่ลอย
บาน
อุ
นั่นพวกบานนี่น่ะทั้งบานทั้งจูม
้ยเช้านี่จืนเอ้ยเช้านี่ก็กลายไปกลายมาอยู่นะหันแถวนั่นแหละ
พี่น้องเฮาสิคัดคัดเฮ็ดไว้เฮ็ดจูมไว้แต่เฮ็ดจูมเฮ็ดบานไว้แต่เฮ็ดบานนะพี่น้องเนาะ
อืม
เอาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนายกับสีออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้ออันช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเฮ็ดออกเนาะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
แม่ก็สิได้หาแต่เฮ็ด
สบายดีพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง